สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้นะคะเหมี่ยวมีเทคนิคดีๆ อยากจะมาแชร์ให้กับมือใหม่มากอยากเทรดหุ้นหลายๆคนนะคะ เข้ามาดูประสบการณ์ในการเข้ามาในตลาดหุ้นครั้งแรกของเหมี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมหาความรู้นะคะ แล้วก็ฝึกทักษะให้กับตัวเองนะคะ ง่ายๆเพียง 5 เทคนิคเองนะคะทุกคน ซึ่ง 5 เทคนิคนี้เหมี่ยวบอกไว้เลยว่าเป็นเทคนิคที่ใช้ต้นทุนน้อยมากนะคะ หรือแม้กระทั่งฟรีด้วยซ้ำไปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ติดตามช่องของเหมียวมาจะรู้เลยว่าเหมียวนะคะเป็นคนที่มีทุนน้อยนะคะ แต่ว่าอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในตลาดหุ้นค่ะ ซึ่งเทคนิคของเหมียวนะคะ กว่าจะศึกษามาได้เนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะ ผิดหวังด้วยนะคะ ขาดทุนด้วยนะคะ ติดดอยด้วย คือแบบครบทุกรสชาติเลยนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ถึงกับล้มละลายนะ <laughs> คือเหมียวอะ save ต้นทุนของตัวเองเอาไว้อยู่แล้วว่าตัวเองอะมีความเสี่ยงกับตลาดหุ้นในช่วงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ย คือทุกอย่างมันต้องอาศัยทักษะแล้วก็ประสบการณ์จริงๆนะคะทุกคน ที่สำคัญก็คือความรู้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเหมียวจะมาแชร์แหล่งความรู้ 5 แหล่งนะคะ ง่ายๆมาฝากทุกคนนะคะ แหล่งแรกของเหมียวนะคะก็คือที่บนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะทุกคน www.set.or.th นะคะ ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตลาดหุ้นเยอะมากแล้วก็ฟรีค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราอยากรู้อะไรพื้นฐานธุรกิจของหุ้นไหนๆเราสามารถไปศึกษาบนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ได้เลยค่ะ มีหุ้นทุกตัวให้เราศึกษานะคะ เป็นรายตัวเลยว่าบริษัทเนี้ยเราสนใจบริษัทเนี้ยเราอยากจะเข้าไปดูว่าเขาทำธุรกิจอะไร ซึ่งในหน้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีลิงก์ของบริษัทต่างๆนะคะ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละ ให้เรากดลิงก์เข้าไปบนเว็บไซต์ของเขาเพื่อที่จะไปศึกษาเจาะธุรกิจของเขาเลยว่าธุรกิจที่เราจะไปลงทุนด้วยเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรบ้าง รวมถึงผลประกอบการต่างๆนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ผลประกอบการสรุปนะ แต่ว่าเป็นผลประกอบการที่ละเอียดชัดเจนมากๆนะคะ ได้รู้ว่าผลประกอบการของบริษัทแต่ละบริษัทในทุกไตรมาสทุกปีเนี่ยผลออกมาเป็นยังไง เขามีผลประกอบการดีหรือไม่ดีขาดทุนหรือว่ากำไรอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ไปศึกษาได้ รวมถึงนะคะ บนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เขาก็มีการอบรมฟรีค่ะทุกคน ถ้าเราได้เข้าไปศึกษาหรือว่าค้นคว้าข้อมูลบนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นคลังแหล่งความรู้เกี่ยวกับตลาดหุ้นเยอะมากๆ ไม่ใช่เพียงแค่ตราสารทุนทั่วๆไปนะ ทั้งตลาดที่เป็น TFEX ด้วยตลาดหุ้นต่างประเทศ ตัว DR DRX DW Warrant อะไรแบบนี้คือให้เราไปศึกษาเยอะแยะมากๆค่ะทุกคน ค่อยๆเริ่มต้นไปศึกษาค่ะนี่แหละค่ะก็คือเป็นแหล่งแรกของเหมี่ยวเลยนะเข้าไปศึกษาบนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นแหล่งที่2ของเหมี่ยวนะคะก็จะเป็นร้านขายหนังสือค่ะร้านขายหนังสือทั่วๆไปเลยค่ะทุกคนเราใช้เวลาที่เราไปเดินห้างหรือว่าไปซื้อของในทุกสิ้นเดือนในทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยเรามีโอกาสได้ไปร้านขายหนังสือหรือว่า เทศกาลที่เขาจัดหนังสือต่างๆเนี่ยเราลองเข้าไปอ่านเข้าไปค้นดูนะคะว่ามีหนังสือเล่มไหนที่เราอ่านแล้วมันเหมาะกับเราคือหนังสือทางด้านการลงทุนอ่ะมันก็มีเยอะแยะหลากหลายมากมายนะคะแต่อยู่ที่ว่าเราจะจับจุดได้มากน้อยแค่ไหนว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะเราอ่านแล้วเราเก็ตเราอ่านแล้วเราเข้าใจเราอ่านแล้วเรานำมาปฏิบัติได้จริงแล้วมันเห็นผลน่ะตามหนังสือที่เขาเขียนมาอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละคือเป็นหนังสือเล่มที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะคะแต่หลายๆคนก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยมันเหมาะกับเราจริงๆเทคนิคของเหมียวง่ายๆเลยก็คือจะไปยืนอ่านค่ะทุกคนใช้เวลากับการที่จะเสียเงินสักหลักร้อยเนี่ยกับการซื้อหนังสือสักเล่มนึงเนี่ยสำหรับเหมียวนะใช้ระยะเวลานานมากๆค่ะอาจจะเป็น1อาทิตย์2อาทิตย์คือแบบมันยังอ่านไม่หนำใจอ่ะแล้วก็กลับไปอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกอ่ะทุกคนคืออ่านจนแทบจะจำได้แล้วถึงไปซื้อมาอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยคือสไตล์ของเหมียวจะเป็นแบบนี้คือดูแค่คำนำสารบัญแล้วเอ้ยมันไม่เก็ตมันไม่เหมาะกับเราเหมียวก็จะวางไปแล้วนะคือหนังสือมันมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายอยู่ที่ว่าเราจะ เลือกเวทางไหนจะเป็นสายเก็งกำไรเก็งกำไรระยะสั้นเราก็ไปทางด้านเทคนิคพวกที่เขาสอนเกี่ยวกับแนวโน้มทรงกราฟ indicator ต่างๆจุดเข้าจุดออกอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นสายออมเราก็ไปหนังสือทางด้านการลงทุนแบบคุ้มค่าลงทุนระยะยาวออมเงินในหุ้นอะไรแบบเนี้ยคือต้องแยก way ให้ออกแต่ถ้าเป็นสไตล์แบบเหมียวแยกไม่ออกนะคะจุดแรกที่เหมียวเลือกก็คือเป็นหนังสือสายเทคนิคค่ะคือสายออมเนี่ยเหมียวจะแยกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอ่านทีหลังแต่เหมียวจะเอาเทคนิคก่อนคือเทคนิคของเหมียวก็คืออยากจะรู้ไงว่าหนังสือเล่มนี้เขาสอนเทคนิควิธีการหาจุดเข้าจุดออกยังไงดูแนวโน้มหุ้นยังไงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งในการดูแนวโน้มหุ้นเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะเอาไป adapt กับพอร์ตออมของเราก็ได้เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าจุดไหนที่เราควรเข้าไปออมจุดไหนเราไม่ควรเข้าอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคส่วนตัวล้วนๆเลยนะทุกคนคือไปอ่านก่อนให้เราเข้าใจให้เรา get ก่อนว่าหนังสือเล่มนั้นอ่ะเราค่อยซื้อค่อยลงทุนนะคะอันนี้คือแนะนำไว้เลยว่าอย่าเพิ่งไปซื้อทีละ3ทีละ4ทีละ5เล่มนะซื้อทีละเล่มพอค่ะทุกคนเหมียวเคยทำมาแล้วค่ะซื้อไปเนี่ยอุ๊ยเล่มนี้ก็อยากได้เล่มนี้ก็อยากได้เล่มนั้นก็อยากได้คืออยากได้หลายๆเล่มเลยอะไรแบบเนี้ยก็เลยหอบมาซื้อทีเดียวแต่สำหรับเหมียวคือปัญหาคือว่า ซื้อมาหลายๆเล่มไม่รู้จะอ่านเล่มไหนค่ะขี้เกียจด้วยบวกกับความขี้เกียจด้วยอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่อยากจะไปเจาะจงไม่อยากจะไปเรียนรู้และอะไรแบบนี้ซื้อมาทีละเล่มดีกว่าค่ะเทคนิคง่ายๆเลยซื้อมาทีละเล่มแล้วก็อ่านจบเข้าใจเก็ตแล้วค่อยไปซื้ออีกเล่มนึงมาอ่านแบบนี้จะดีกว่านะคะเผลอๆนะทุกคนเล่มเดียวครบจบเลยนะแล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะเป็นแหล่งที่มาแหล่งที่3นะคะในการที่จะไปหาความรู้ฝึกทักษะในตลาดหุ้นของเหมียวก็คือบนหน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ค่ะที่เราได้ไปเปิดบัญชีหุ้นหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเรายังไม่ได้ไปเปิดบัญชีหุ้นล่ะเราจะเข้าไปได้ยังไงนะคะอันดับแรกเลยเข้าไปดูเข้าไปศึกษาก่อนว่าหน้าบนเว็บไซต์ของแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาให้ความรู้แบบไหนบ้าง ลองเข้าไปดูก่อนนะคะเขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการวิเคราะห์หุ้นให้เราศึกษาแหละเดี๋ยวก็จะ get แล้วว่าหน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์เนี่ยทั้งที่เรายังไม่ได้ไปเปิดบัญชีทั้งที่เรายังไม่ได้ไป login เนี่ยเขายังให้รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตลาดหุ้นชัดเจนลึกซึ้งขนาดนี้เลยแล้วถ้าหากว่าเราเข้าไป login ล่ะเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเทคนิคส่วนตัวของเหมียวล้วนๆเลยนะจากประสบการณ์เลยนะคะรวมถึงว่าเทคนิคเนี้ยเหมียวเอาไปใช้กับการคัดเลือกโบรกเกอร์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะครั้งหน้าจะทำคลิปเกี่ยวกับการคัดเลือกโบรกแบบไหนที่เหมาะกับเรามาฝากทุกๆคนนะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์หนึ่งนะคะที่เหมียวนำไปใช้การเลือกโบรกเกอร์นั้นๆที่เราจะไว้ใจอยากจะนำเงินไปฝากไว้กับเขาอะไรแบบนี้นะคะซึ่งบนหน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์หลายๆโบรกเกอร์นะคะเหมียวลองเข้าไปศึกษาดูเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลการวิเคราะห์หุ้นต่างๆหรือว่าข่าวสารต่างๆของหุ้นเนี่ยอัปเดตในแต่ละวันเนี่ยให้เราได้ศึกษาเยอะแยะมากมายเลยนะคะลองเข้าไปศึกษาดูได้ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นั้นๆอะไรเงี้ยลอง login เข้าไปดูค่ะเขาก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเครื่องไม้เครื่องมืออะไรแบบเนี้ยให้กับลูกค้าของเขาได้เข้าไปใช้บริการได้ด้วยเหมือนกันนะคะแหล่งต่อมานะคะแหล่งที่4นะคะเป็นแหล่งที่รวบรวมความรู้อันยิ่งใหญ่แล้วก็เยอะมากๆเป็นคลังที่แบบว่าทุกวันเนี้ยใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ก็คือ1ค่ะดูรีวิวบนช่อง YouTube นะคะหรือว่าเพจค่ะทุกคนเพจแฟนเพจทั่วๆไปนี่แหละรอบแรกเนี่ยเราอาจจะค้นหาจาก Google ก็ได้นะคะ search ดูว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเริ่มต้นทำยังไงอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราอยากจะรู้ว่าเทคนิคการเก็งกำไรเป็นยังไงแบบไหนเราลอง search เข้าไปดูเข้าไปอ่านแต่ข้อนี้นะเหมียวบอกไว้เลยว่าเราต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความพยายามค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆค่ะทุกคนอันเนี้ยเหมียวเชื่อนะเพราะว่าเหมียวอ่ะอย่างที่บอกว่าเป็นคนทุนน้อยก็เลยอาศัยแหล่งหาความรู้ที่ฟรีแต่เราต้องเลือกให้ดีนะคะเราก็ดูให้ดีด้วยว่าแหล่งที่เราจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับตลาดหุ้นเนี่ย แหล่งไหนเราเข้าไปฟังเข้าไปดูเทคนิคของเขาแล้วเราเข้าใจนะคะซึ่งอย่างเหมียวอ่ะก็ดูมาเยอะมากหลากหลายคนนะคะกว่าจะจับจุดตัวเองได้ว่าเราดูคนนี้เราเข้าใจเขานะเราดูคนนี้เรา get นะอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งตอนแรกอ่ะเหมียวบอกไว้เลยว่าเหมียวอ่ะปิดกั้นปิดใจไม่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้าน ทรงกราฟเลยไม่อยากจะตีเส้นแนวรับแนวต้านเลย indicator มันเข้าใจยากอะไรแบบเนี้ยลองฮึดสู้สักตั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ทำลายพังทลายอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นน่ะที่เราไม่กล้าที่เราไม่อยากจะเรียนรู้อ่ะก้าวผ่านมันไปให้ได้ค่ะเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เวลาเขาเข้าไปเก็งกำไรเขาเข้าโซนนี้ไม่ใช่เข้าโซนที่มันวิ่งขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านะคะแนวรับแนวต้านเขาตีกันอย่างนี้นี่เองที่จริงอ่ะถ้าเราเปิดใจเข้าไปเรียนรู้อ่ะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากนะอะไรแบบนี้ค่ะค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันต่อมาค่ะแหล่งที่5นะคะก็คือแหล่งสนามจริงค่ะทุกคนสนามจริงตรงนี้ก็ย้อนไปข้อที่4เมื่อสักครู่นี้ว่าเราศึกษาข้อมูลพวกนี้มาแล้วเราอย่าเพิ่งร้อนวิชาค่ะเข้าไปหน้าจอบนสตรีมมิ่งดูหน้าจอศึกษาพื้นฐานให้เราเข้าใจก่อนนะคะว่าหน้าตาบนสตรีมมิ่งเนี่ยเขาเป็นยังไงบางครั้งบนหน้าจอบนมือถือกับจอคอมพิวเตอร์แบบเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงอะไรแบบเนี้ยก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปซื้อหรือว่าเข้าไปขายเนี่ยดูดีๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนเหมียวเคยเจอมาแล้วว่า ใจอ่ะอยากจะขายหุ้นตัวนี้ซึ่งมันราคาบวกขึ้นมาเยอะมากเราได้กำไรแล้วเราอยากจะขายแต่รีบนะคะใจร้อนไปกดซื้อค่ะทุกคนกดซื้อแล้วยังไงมันก็ match ทันทีสิคะทั้งที่เราอ่ะจะขายแต่ว่าเราไปกดซื้ออันเนี้ยเป็นบ่อยมากตอนที่เข้ามาในตลาดแรกๆเหมียวเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเจอประสบการณ์นี้เหมือนกันจะกดขายแต่ดันไปกดซื้อแบบนี้คือขาดทุนเยอะเลยนะแทนที่จะได้กำไรก็อยากจะให้ทุกคนนะคะใจเย็นๆค่อยๆศึกษาบนสตรีมมิ่งก่อนนะคะในสนามจริงก่อนว่าหน้าตาเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฝึกดูพฤติกรรมราคาหุ้นนั้นๆก่อนว่าเขามีพฤติกรรมราคาแบบไหนในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ในข่าวแบบนี้ข่าวดีข่าวร้ายเขาขึ้นเขาลงยังไงแบบไหนศึกษาดูก่อนค่ะอย่าเพิ่งเอาเงินเข้าไปนะคะหรือหลายๆคนนะคะอยากจะมีความรู้สึกว่ามันขาดทุนเป็นยังไงอยากจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยพอร์ตเขียวเนี่ยมันเป็นยังไงอาจจะลองฝึกดูแค่1หุ้นก็ได้ค่ะ1หุ้นก็ได้ในกระดาน odd lot อ่ะที่เหมียวเคยพาทุกคนไปดูแล้วนะคะว่าเราสามารถซื้อขายหุ้นได้ตั้งแต่1หุ้นขึ้นไปใช่ไหมคะโดยราคาเขาจะอ้างอิงบนกระดาน odd lot เท่านั้นเองอันเนี้ยสามารถทำได้เช่นเดียวกันอย่าไปกลัวอย่าไปคิดว่า แบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้มันจะผิดอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเราทำไปแล้วอ่ะเราจะได้รู้ไงบางครั้งนะคะถ้าเราไม่ลงมือทำนะคะเราก็จะไม่รู้ปัญหาเลยว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้นะปัญหาแบบเนี้ยมันก็มีเหมือนกันนะเฮ้ยแบบนี้มันทำได้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนแรกๆเหมียวสารภาพเลยว่าเหมียวไม่รู้เลยว่าเราซื้อขายหุ้นได้ตั้งแต่1หุ้นขึ้นไปในสมองที่เราไปศึกษาไปเรียนรู้มาเนี่ยส่วนใหญ่เขามีแต่บอกว่าซื้อขั้นต่ำ100หุ้นขึ้นไปใช่ไหมคะแต่นะคะเหมียวก็เลยลองเปิดใจนะคะลองไปคลิกคลิกคลิกกดดูบนสตรีมมิ่งนี่แหละค่ะทุกคนมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะอย่างที่บอกอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันผิดมันถูกมันไม่ดีมันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยอย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นก็ลองกดคลิกคลิกคลิกไปอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเราก็ไปเจอกระดานอีกกระดานหนึ่งอ่ะที่มันเป็นคำว่า odd lot อ่ะแล้วเหมียวก็เข้าไปดูอ้าวทำไม ฝั่ง bid volume ในการซื้อมันมีแค่แบบ1หุ้น35หุ้น10หุ้นอ้าวทำไมเขาซื้อขายได้เขาทำยังไงอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนพอเหมียวอยากจะรู้ใช่ไหมคะอันดับแรกเลยเหมียวก็นั่นแหละไปค้นหาบนเว็บไซต์บน Google อะไรก็ว่าไปจากนั้นก็มาทดลองทำด้วยตัวเองลองซื้อดูว่า1หุ้นเนี่ยมันซื้อได้จริงๆหรือเปล่ามันก็ซื้อได้ไงนี่ไงถึงอยากจะบอกทุกคนว่าลองเปิดใจดูก่อนอย่าเพิ่งคิดว่ามันผิดหรือมันไม่ดีมันไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ5ข้อนะคะสำหรับมือใหม่มากอยากเริ่มต้นการเรียนรู้ตลาดหุ้นแบบประหยัดต้นทุนนะคะหรือแม้กระทั่งฟรีด้วยซ้ำไปแต่อยากจะบอกทุกคนว่าเทคนิคเหล่านี้มันต้องเกิดจากการที่ชอบอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยากฝึกทักษะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยคือเราต้องเปิดใจก่อนนะไม่ใช่ว่าเราเข้ามาในตลาดหุ้นอยากจะรวยหวังอยากจะรวยอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะทำให้เรานะไม่อยากจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอ่ะฉันซื้อตามไลน์กลุ่มซื้อตามเพจซื้อตามคนนั้นคนนี้บอกอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะเคยเชื่อไลน์กลุ่มเคยเชื่อเพจเคยเชื่อนู่นนี่นั่นที่เขาบอกมาอะไรแบบนี้นะคะทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยว่ามันใช่หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเหมียวก็หวังว่าข้อมูลแล้วก็เทคนิคเบื้องต้นในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูช่องของเหมียวนะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย